สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใหม่จะขอพูดถึงรถนอกกระแสในประเทศไทยนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขามีชื่อที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ได้รับรางวัลมานะ หรือชื่อรางวัลก็คือ Japan Car of the Year นั่นเอง คันนี้ก็คือเจ้า Subaru นะคะ รุ่นนะ อ่านผิดขออภัยนะคะ Levorg นะคะ เอาล่ะ คันนี้นะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ทำออกมาได้ดีและได้รับรางวัล ซึ่งจริงแล้วตัวรางวัลเองนะคะเขาก็มีรถแบบเยอะมากที่เข้ามาอยู่ในเครือข่ายนี้แล้วแล้วเขาก็คัดสรรคันที่แบบยอดเยี่ยมที่สุดนะ คันนี้เป็นผู้ชนะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Subaru นะคะ ขอพูดถึงรุ่นอื่นๆก่อนที่ได้รับรางวัลประเภทอื่นๆนะ ยกตัวอย่างเช่น รางวัลรถนำเข้ายอดเยี่ยมนะคะ หรือว่า Import Car of the Year เนี่ย เจ้าเปอร์โย สองศูนย์แปด แล้วก็ อี สองศูนย์แปด เนี่ยเขาก็ได้รางวัลไปนะ และถ้ารางวัลในเรื่องของดีไซน์ยอดเยี่ยมนะคะ Mazda ได้ไปค่ะ คันนั้นก็คือ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นั่นเองนะคะในเรื่องของรางวัลเทคโนโลยียอดเยี่ยมนะคะ เจ้า Audi e-tron Sportback เนี่ยได้ไปนะคะ และอีกหนึ่งรางวัลที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็คือเรื่องของรถยนต์สมรรถนะสูงยอดเยี่ยมนะคะ เจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู Alpina นะคะ บี สาม ได้ไปค่ะ แต่ละคันนะคะเราไม่คุ้นหูเลยเนาะ แต่ว่าใหม่เนี่ยวันนี้จะขอเน้นที่ Subaru นะ หรือที่ได้รับรางวัลผู้ชนะ รถยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ เจ้า Subaru Levorg หรือว่า Levorg เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาผสมคำมา สาม คำด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเจ้าคำว่า Legacy นะคะ Revolution แล้วก็คำว่า Touring นะคะ เอาคำจากตัวอักษรจากพวกนี้มารวมกัน แล้วก็ได้ออกมาเป็นรุ่นนี้นั่นเองนะ ซึ่งตัวรุ่นนี้เองจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ที่ได้รางวัลคือเป็น Gen สอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหน้าตาของเขาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับตัว ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะคะ พอสมควรเลยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการออกแบบต่างๆนะคะ ด้วยไฟหน้าที่เป็นทรงเหี่ยวกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็คือคล้ายๆกันมาเลย เจ้ารถคันนี้นะคะ จุดเด่นของเขานะ คงอยู่ที่เป็นแนวแบบพ่อบ้านสายซิ่งนะคะ ใครที่เป็นคนโบราณนิดนึง ชอบรถทรงวากอน อาจจะมีความคุ้นเคยคุ้นชินนะคะ ถ้าคันนี้เข้าไทยอาจจะชอบนะ เออ เพราะว่าด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยคือมีความแบบมีความเป็นวากอน แต่ว่าให้ feeling การขับขี่ที่เป็นแบบรถเก๋งค่ะ เจ้า Subaru Levorg คันนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปเนี่ยเราก็จะมี สอง ไซส์ด้วยกันนะคะ สิบเจ็ด นิ้วกับ สิบแปด นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็คือ สิบแปด นิ้วอย่างแน่นอนเนาะสำหรับฝาท้ายนะคะ คันนี้ฝาท้ายเนี่ยก็สามารถเปิดได้ด้วยการโบกแขนนะคะ ผ่านท้ายของโลโก้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาได้ ห้องโดยสารภายในโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นสีดำถ้าเป็นรุ่นธรรมดา แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะคะ จะมีโทนสีดำตัดกับสีแดงเข้มทำออกมาได้ดูดีเลยดูค่อนข้างแบบหรูหราพอสมควรนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของจอมาตรวัดนะคะ ก็เป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว ขนาดเนี่ยจะเป็น แอล ซี ดี ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอ Entertainment นะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะทั้งคนขับทั้งผู้นั่งนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าทั้งสองอัน ในส่วนของตัวเบาะคนขับนะคะ จะปรับไฟฟ้าทั้งหมด สิบ ทิศทาง และถ้าเป็นผู้นั่งจะได้ทั้งหมด แปด ทิศทางนะคะ เบาะเนี่ยก็สามารถแบบทำความอุ่นได้นะคะ ซึ่งจริงเมืองไทยเนี่ยคงไม่ได้ใช้นะจ๊ะฟังก์ชันนี้ ไฮไลท์ของคันนี้นะคะไม่ได้อยู่ที่ดีไซน์ภายนอกหรือภายในอย่างเดียวนะคะ มันอยู่ที่เครื่องยนต์ด้วยค่ะ เครื่องยนต์มีแบบเดียวในทุกรุ่นย่อยเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เทอร์โบนะคะ เครื่องยนต์ สี่ สูบ ขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ซีซี แรงม้าให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ที่ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็เจ้าเครื่องยนต์เนี้ยพอจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ Line Artronic ซี วี ที นะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ของ Subaru ของเขาเนี่ย ควบคู่กับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งก็สี่ล้อทุกรุ่นนะคะ ไม่มีขับเคลื่อนสองล้อ จุดเด่นของ Subaru เองนะคะ เป็นเรื่องของเครื่องยนต์ที่ชอบเอาเครื่องยนต์รถแข่งเข้ามา แล้วก็เป็นเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เขาทำได้ดีเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะ ดังนั้นคันนี้นะใหม่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ดีไซน์อย่างเดียวนะคะ ที่ทำให้ได้รางวัลเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวบวกคะแนนเข้าไปเพิ่มด้วยอย่างแน่นอน ในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตาม paper ซึ่งต้องบอกว่าพอเป็นรถขับสี่อ่ะมันจะค่อนข้างมีความกินน้ำมันอยู่แล้ว ดังนั้นทำได้เท่านี้ถือว่าทำได้ดีแล้วนะคะในจุดนี้ และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ คือเจ้าระบบ EyeSight ของเขานะ ซึ่งก็มีความแบบซับซ้อนและมีประโยชน์อย่างมากนะคะ ขอขึ้นรายละเอียดขึ้นมาให้ดูเลยเนาะว่ามันเป็นอะไรบ้างนะคะ เจ้า EyeSight ของ Subaru นะคะ ก็คือเป็นเหมือนลูกตาที่อยู่บนกระจกรถนั่นเองนะ จากปกติแล้วคนก็จะคุ้นเคยกับคำว่าเซ็นเซอร์รอบคัน ก็คือเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงแบบเอ่อ กระจังหน้าหรือว่ากันชนหน้าแถวแถวบริเวณนั้นใช่ไหมคะ แต่ของ Subaru จะไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ EyeSight เนี่ยมันจะขึ้นมาติดอยู่ตรงกระจกนะคะ ใกล้ๆกับกระจกมองหลังทางฝั่งคนขับนะ คือเรียกได้ว่าเขาก็คำนึงถึงความปลอดภัยมาแล้วนะคะ แล้วก็คือเวลาชนเนี่ยมันก็ยากมากที่จะชนถึงตัว EyeSight ของเขาได้เนาะ แล้วก็การทำงานมุมมองการมองเห็นต่างๆ เขาก็ทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นความปลอดภัยต่างๆของคันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของระบบลดความเร็วอัตโนมัติ พร้อมกับความหน่วงที่พวงมาลัยเมื่อเปลี่ยนทิศทางด้วยค่ะ ถัดมานะคะ การตอบสนองของคันเร่งเบรก แล้วก็การหน่วงของพวงมาลัยตอบสนองโดยอัตโนมัติ ได้รับการพัฒนาให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น นุ่มนวลยิ่งขึ้น สาม ค่ะ ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติภายในเมืองสามารถทำงานได้ แม้ผู้ขับขี่จะละมือจากพวงมาลัยนะคะ แต่ว่าตาเนี่ยก็ควรจะมองถนนอยู่เนาะ และลำดับสี่นะคะ ก็คือเรื่องของระบบการลดความเร็วโดยอัตโนมัติก่อนถึงทางโค้ง หรือว่าด่านชำระค่าผ่านทางค่ะ ซึ่งโหมดนี้จะทำงานระหว่างที่ใช้ระบบขับขี่อัตโนมัติอยู่ สุดท้ายนะคะ เจ้า Subaru Levorg ในมุมมองความคิดของไมค์เนี่ย มันเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งค่ะ แต่เชื่อว่าคนไทยน่าจะยังไม่ฮิต แล้วก็ยังไม่ยังไม่ชอบมันมากเท่าไหร่ ด้วยสไตล์ที่อาจจะดูมีความแบบโบราณนิดนึงนะ เป็นรถสไตล์วากอนนะคะ ถึงแม้เทคโนโลยีต่างๆจะใส่มาเยอะแล้ว แต่ Subaru ในมุมมองของคนไทยก็ยังคงเป็นแบรนด์รองอยู่นะคะ ส่วนใครนะคะที่ขับ Subaru อยู่นะ แล้วมีความคิดเห็นต่างนะ อยากชื่นชมรถคันนี้ หรืออยากจะเชียร์ให้คนมาขับรถแบรนด์นี้มากยิ่งขึ้นนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยกันด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากให้รีวิวรถคันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ รออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย